สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ มาดูคุณย่าพานะคะ กำลังทำอะไรอยู่ โอ้โห เฮ็ดหยังอยู่ย่า
กินข้าว
โอ้ กินข้าว ได้หยังกินแน่เนาะ
แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้
อันนี้แกงไก่ใส่อันนี้ก่อน นัด
อันนี้ผักดองนะคะ อันนี้แกงปลาใส่หน่อไม้ดองนะคะ แกงปลานิลนะคะ ฝีมือป้าอรนะคะ อันนี้ก็แกง
ไก่
แกงไก่ใส่สับปะรด แม่นบ่ แม่นบักนัดอยู่บ่แม่ นี่นะคะ ฝีมือคุณนัทนะคะ คุณนัทนะคะ ตักมาให้นะคะ เขาแบ่งมาให้นะคะ อันนี้ก็นึ่งกอย นึ่งกอย โอ้ นึ่งกอยกัน มดขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่าจะบ่ต้องกินเด้อ นี่มดขึ้นแล้วนี่
เอาไปใส่อันข้างนั่น
เออ นี่เด้อค่ะเด้อย่ากินแต่อันนี้ล่ะนี่ค่ะ ผักดอง แล้วก็แกงหน่อไม้ดองค่ะ มีแต่แนวดองๆ ค่ะ ค่ะ นั่นนะคะ ก็แกงไก่ใส่ผัก เอ้ย ใส่หมากนัดค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ ค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ นะคะ ป้าอรนึ่งให้ นี่ก็เป็นย่าพานะคะ กินคนเดียวนะคะ กินคนเดียว ย่าพากินคนเดียว อีโพะเราบ่กินบ่เบะ
บ่ เราอิ่ม
บ่ เราอิ่มข้าวต้มบ่เบะจ้ะว่า
แล้วกินข้าวต้มก็สามกีบ
บ่ <laughs> กินข้าวต้มสามกีบค่ะ แซ่บอยู่บ่กินข้าวนั่น
กินไปหั่นละเขาบ่เมื่อย
บ่ ก็แซ่บตัวเพิ่นว่า
นี่จะเหลือมาใหม่
กินนี่ล่ะค่ะ จังซี่ก็โอเคล่ะค่ะ แบบสำหรับ
ของเรา
สำหรับครอบครัวค่ะ ครอบครัววิภาค่ะ นี่ก็หรูแล้วค่ะ
ของเรา
เป็นอาหารหรูๆ แล้วค่ะ แกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลานะคะ ใส่ปลา ปลานิลค่ะ ปลานิล กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ คุณย่าพานะคะ มื้อนี้กินข้าวต้มเบิดจักกีบละแม่
กีบเดียว
กินกีบเดียว เดี๋ยวมื้อ
แซ่บอยู่
เดี๋ยวมื้อรุ่น เดี๋ยวมื้อหน้าสิห่อให้น้องน้ำมนต์ค่ะ น้องน้ำมนต์บอกว่าป้า หนูชอบกินหวานกว่านี้ เขาว่าอย่างนี้นะคะ นะคะ ป้าออน เดี๋ยวป้าออนก็จะทำให้หลานกินนะคะ จะทำเพิ่มน้ำตาลขึ้นมานะคะ เพราะว่าป้าออนทำข้าวต้มวันนี้ก็ตามอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์มีเท่าไหร่ป้าออนก็ใส่นะคะ ใส่แค่นั้นนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ย่าพาก็กินได้ นอนหลับฝันดีนะคะ นี่นะคะ เราคิดดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆ นะคะ นี่ค่ะ กินง่ายๆ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไร แค่นี้ก็อาหารสุดหรูแล้วสำหรับคุณย่าพานะคะ บอกนำเอฟซีเนี่ย ย่า เอา สร้างว่าแถบบัดนี้ บอกนำคุณเอฟซีเนี่ย มาเด้อ ฮ้องคนกินข้าวเนี่ย
มาเด้อ เอฟซีเอ้ย กินข้าว
เอ้ย เป็นตาแพง
นำย่าพา
อันเด
ปู่ของย่าพา
อันเดสัน
แฟมิลี่
<laughs> ฝากหน่อย ฝากหน่อยนะคะ คุณเอฟซีทุกท่านนะคะ ฝากเข้าไปดูด้วยนะคะ ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องปู่ผ่องย่าพาด้วยนะคะ นี่นะคะ กินง่าย อยู่ง่าย เลี้ยงง่ายนะคะ ก็เหมือนลุงพลนะคะ เหมือนลุงพลนะคะ อยู่แบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆ นะคะ แค่นี้ก็หรูแล้วนะคะ หรูแล้วสำหรับครอบครัววิภานะคะ นี่นะคะ แกงหน่อไม้ดองนะคะ แกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลานิลนะคะ ใส่ปลานิล แล้วก็นี่นะคะ ส้มผัก นี่นะคะ เป็นจั่งใดแม่ สิอิ่มแล้วบ่ อ๋อ ปิดกล่องข้าวนะคะ แซ่บหลายค่ะ ข้าวก็จนว่าสิเบิดกระติบค่ะ โอเคเด้อค่ะเด้อ
ปากข้าวปลาคือเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวสิแกงให้ใหม่ค่ะคุณแม่ ยังเยอะแยะหน่อไม้ดอง มันส้มแล้วบ่ตัวนั้น ที่เจ้าเอาไปใส่นำกันบ่
ใส่นำกัน
โอ้ นั่นล่ะ ข้อยว่า เอ้า เหี่ยไปใส่น้อ หน่อไม้ดองเฮ็ดเมื่อวานเนี่ยค่ะ เปรี้ยวละค่ะ ย่าพาเอาไปใส่กระปุกไว้แล้วนะคะ ใส่กระปุกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวป้าออนพาคุณเอฟซีมาดูนะคะ ดูกินแซ่บขนาดเลยพุ่นนะ บ้วยเอา บ้วยเอาค่ะ พ่อแม่พี่น้องเลย กินมือเลยค่ะเด้อ ง่ายๆ ค่ะ แม่ลุงพลลาวกินข้าวง่ายๆ ตัว
ไปใส่บ่วงดอก
แต่ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณย่าพานะคะ นี่นะคะ ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูช่องนะคะ ช่องป้าอรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
อันนี้มันก็บ่เสียดอก เอาไว้อุ่นใส่น้ำข้าวต้มไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าอรพามาดูนะคะ พามาดูหน่อไม้ดองนะคะ ย่าพานะคะ ดองหน่อไม้ไว้นะคะ นี่นะคะ ก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ตรงไหนล่ะเนาะ เนาะ อ๋อ อยู่มุมโน้นเหรอย่า โอ้โธ่ เออ เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปลาร้านะคะ ปลาร้า แต่ก่อนป้าอรก็เห็นอยู่ข้างๆ นี่นะคะ ป้าอรก็เก็บมาจัดไว้ตรงนี้นะคะ ปลาร้าสามกระปุก ก็ยังจัดไม่เข้าที่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ หน่อไม้ดองนะคะ ย่าพาใส่กระปุกไว้นะคะ นี่นะคะ กระปุกเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่นะคะ ป้าอรก็ยังทำความสะอาดไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานะคะ เข้ามาดูนะคะ นี่นะคะ ค่อยทำค่ะ ค่อยทำ ค่อยทำไปเรื่อยๆ นะคะ วันไหนเหนื่อยก็พักก่อนนะคะ ก็เหมือนวันนี้นะคะ วันนี้ป้าอรก็ได้ทำข้าวต้มนะคะ ได้ทำข้าวต้มนะคะ ได้ทำข้าวต้มนะคะ วันนี้นะคะ ได้ทำข้าวต้ม ข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ ก็ได้กินกันทั่วหน้านะคะ ทั่วหน้านะคะ